Movie Shake.
สวัสดีครับ ได้เวลา Movie Shake กับผมวีระวีโรจน์นะครับที่จะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการภาพยนตร์กันเป็นประจำแบบนี้ในทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์สำหรับช่วงนี้เรามาติดตามข่าวนี้กันครับ อัปเดตหนังใหม่เข้าฉายสัปดาห์นี้เตรียมตัวพบกับภาพยนตร์ไซไฟหลังจากการล่มสลายของระบบนิเวศของโลก Vesper เด็กหญิงอายุ 13 ปีครับที่รับบทโดยราฟิเอล่าแชปแมนเธอดิ้นรนเอาชีวิตรอดกับดาเรียสที่รับบทโดยริชาร์ดเดรกพ่อที่เป็นอัมพาตและได้พบกับคามิเลียที่แสดงโดยโรซี่แม็กอีแวนหญิงสาวลึกลับคนหนึ่งที่สับสนจากเหตุการณ์ยานบินตกและบีบให้ Vesper ต้องใช้ไหวพริบความแข็งแกร่งเพื่อนำไปสู่การต่อสู้เอาตัวรอดบนโลกที่ล่มสลายและเธออาจจะเป็นทางรอดสำคัญของมนุษยชาติครับภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ผู้กำกับชาวลิทัวเนียคริสติน่าบัวซิเทและบรูโน่แชมเปอร์จากหนังไซไฟสุดคัลต์นะครับอย่าง Vanishing Wave มารับหน้าที่กำกับและเขียนบทไปลุ้นกันว่า Vesper สาวน้อยวัย 13 ปีจะทำภารกิจได้สำเร็จหรือไม่ในโรงภาพยนตร์สัปดาห์นี้ครับ เอาละครับแล้วกลับมา Movie Shake กับวีใหม่ในครั้งต่อไปนะครับส่วนตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Movie Shake.